โอเคมาครับทุกคนถึงแล้วนะเดี๋ยวผมขอสวดคาถานิดนึง พู ไป Fortress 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 ปราสาท fortress ว้าไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยคาถานี้แม่งได้ผล เอ้ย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  โอ้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeeBoat เดี๋ยววันนี้เรามาต่อใน Minecraft Hardcore กันดีกว่านะครับก็วันนี้ผมกะว่าเราจะไปประตูนรกกันนะครับก็นี่ประตูนรกตรงนี้เลยนะครับก็กะจะทำให้มันสมบูรณ์เนาะแล้วก็ไปดูดีกว่านะครับว่าในนรกจะมีอะไรน่าตื่นเต้นบ้างนะก็ก่อนที่เราจะไปดูคลิปภายในวันนี้นะครับทุกคนผมต้องชี้แจงเรื่องนี้อย่างด่วนนะครับเนาะเพราะว่ามีคนดูคอมเมนต์มานะครับว่าอยากเล่นกับพี่แบบเยอะมากเลยนะไม่ก็ทักส่วนตัวมานะครับว่าอยากเล่นกับผมอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนผมไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงดีวะครับทุกคนก็มีหลายคนคอมเมนต์นะครับว่าอยากเล่นกับผมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผมก็อยากเล่นกับคนดูเหมือนกันนะครับผมแบบอยากเล่นกับคนดูนะสักวันผมจะเปิดเซิร์ฟเป็นของตัวเองนะครับทุกคนแต่ตอนนี้มันยังแบบมันยังไม่ได้ไหมผมแค่หลัก สองพัน sub เองอะครับทุกคนแล้วแบบความรับผิดชอบผมแบบ ผมยังแบบยังไงเขาเรียกกันยังไงผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยว่ะครับทุกคนแบบผมยังไม่ได้ทำด้านนี้แบบเต็มตัวนะครับทุกคนผมแค่แบบทำเล่นๆอะไรประมาณนี้เนาะแบบการที่ผมจะเปิดเซิร์ฟผมก็ต้องแบบมีความรับผิดชอบใช่ไหมดูแลเซิร์ฟดูแลเซิร์ฟอะไรอย่างนี้นะครับคือ จะพูดไงดีล่ะ มันพูดไม่ถูกจริงนะครับทุกคนก็ คือแบบเวลาทุกคนทักมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะจะตอบแบบ ไม่ได้ครับมันก็อึดอัดใจอะครับทุกคนคือแบบผมอยากเล่นนะแต่ว่ามันไม่ได้นะครับเนาะการที่ผมเปิดเซิร์ฟเล่นมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดนะครับทุกคนทุกคนอาจจะง่ายใช่ไหมเพราะว่าทุกคนก็แค่เล่นอยากเล่นกับผมใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าผมแบบทำคลิปผมตัดต่อคนเดียวผมทำอะไรคนเดียวใช่ไหมครับทุกคนอย่างยูทูบเบอร์แบบหลักแสนหลักล้าน sub ทุกคนมีคนตัดต่อให้เขายังแบบ เขายังไม่ว่างมาเล่นกับคนดูเลยทุกคนเข้าใจผมปะคือแบบแล้วผมอัดคลิปคนเดียวตัดต่อคนเดียวอะไรประมาณนี้มันก็ มันไม่ค่อยมีเวลาว่างครับทุกคนแล้วแบบคือต้องเวลาสร้างเซิร์ฟผมก็ไม่รู้นะว่าเขาสร้างยังไงนะครับ แต่มันต้องมีคนดูแลง่ายแน่ๆนะครับมันต้องมีคนดูแลแน่นอนนะในการแบบสร้างเซิร์ฟ Minecraft นะครับที่ผมรู้มาเนาะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับไม่เข้าใจก็ได้นะอยากให้ทุกคนรับรู้นะครับว่าถ้าทุกคนทักมาอย่างนี้แบบมันมีโอกาสเป็นแบบศูนย์มากนะตอนนี้คือแบบผมไม่มีแผนที่ว่าจะเล่นกับคนดูเลยนะครับแต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะครับทุกคนทุกคนทำหน้าผมไว้นะครับหนีหน้าคนนี้นะในอนาคตผมเล่นกับคนดูแน่นอนครับทุกคนผมจะเปิดเซิร์ฟเป็นของตัวเองแล้วก็เล่นในเซิร์ฟนั้นแน่นอนครับทุกคนก็รอนะครับสักวันเนาะแต่ก็ไม่รู้วันไหนเหมือนกันนะครับแต่ผมสัญญาเลยผมสัญญาเลยว่าผมเล่นแน่นอนผมอยากเล่นนะครับผมอยากแบบทำคอนเทนต์แกล้งคนดูใน Minecraft อะไรอย่างงี้นะครับก็ นะทุกคนเข้าใจผมนะครับเข้าใจเถอะเข้าใจเถอะนะครับผมไม่ได้อยากปฏิเสธเลยนะบางทีนะครับมันก็อึดอัดใจเหมือนกันนะที่ผมจะตอบว่าไม่ได้ครับอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคก็ เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับทุกคนวันนี้ไปเดี๋ยวอย่างแรกเราต้องไปขุด obsidian ไหมใช่เราต้องไปขุด obsidian นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมกะว่าเราจะทำพลั่วใหม่ด้วยเพราะตอนนี้จะพังนะครับก็เอาเป็นพลั่วเพชรเลยตอนนี้ผมค่อนข้างจะรวยนะเก็บไป มาเดี๋ยวคลิปหน้าผมว่าเราต้องได้มาสร้างบ้านเลยนะเรายังไม่มีบ้านเลยนะครับทุกคนก็กะจะสร้างเป็นบริเวณตรงนี้เนาะได้นะครับได้ได้กะจะทำเป็นคฤหาสน์หลังเล็กๆเนาะหลังน้อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปขุด obsidian นะครับผมผมมีแผนที่ว่าเราจะไปประตูสองประตูนะครับประตูบริเวณตรงนี้กับประตูตรงที่มันเกือบสมบูรณ์นะครับทุกคนทุกคนจำได้ปะตรงนั้นนะครับผมคิดว่ามันต้องมีแบบอะไรดีๆนะมาแต่ก่อนอื่นเราต้องไปขุด obsidian นะครับผมมาชุดเกราะเพชรแล้วก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะผมว่าแต่ว่ามันยังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเราต้องรอใส่พวก option option เนาะใช่มาแล้วก็สักวันเราต้องไปหานั่นด้วยนะครับ netherite โอ้โห netherite นี่คือแบบ หากันโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยทอดล่วงทอดล่วงปั๊บปั๊บปั๊บแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เราจะขุดยังไงดีไม่ให้มันทะลัก โอเคแบบนี้ ได้อยู่นะเพิ่ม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  เอาสักกี่ก้อนดีสิบก้อนก็น่าจะพอนะผมว่าเดี๋ยวโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำยังไงดีเนี่ยผม มาตรงนี้อ่าโอเค โอ้โอ้ปั๊บตักน้ำมาอุ้ยโอ้โหเราอุตส่าห์เอาน้ำมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปอุ่นน้ำซะงั้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่โอเคมีน้ำอยู่ดีนะยังมีอยู่ใกล้ๆนะครับปรับมาโอเคเอามาสักสิบก้อนก็ ไม่ไม่ควรทำให้เป็นเรื่องยากเลยนะเอาจริงๆเอามาตรงนี้โอเค ตรงนี้ปั๊บอ่าไม่ควรทำให้เป็นเรื่องยากนะเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากเฉยเลยนะครับอ่า obsidian โอเคโต๊ะโอ้โหอันนี้เราก็ไม่ได้ทำอีกแล้วนะครับทุกคน โอเค อู้ ปึ๊บ โอ้ยเอายังไงดีเนี่ยอย่างงี้ อย่างงี้ โอเคโอ้ยเราวัดทะลักเราวัดทะลักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บโอเคน้ำหายไหม โอ้โหน้ำหายไปอีกแล้วอะไรวะเนี่ยทำไมผมมันทำมาเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากวะครับทุกคนเดี๋ยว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  <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาวางตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำทีทีนึงอ่ะวางงี้โอเคก็เราวางวางงี้ มาสิบก้อนอันนี้เราได้ก้อนหนึ่งแล้วโอเคชิวๆนะครับขุดไวอยู่นะ อ่าเรามีไอ้นี่นะครับประสิทธิภาพห้านะโหไวอะไวใช้ได้เลยอะ ปั๊บ อ่าตักละวาปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ได้กี่ก้อนแล้วเนี่ยอ่าสี่ก้อนโอ้โหไม่พอนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บมาผมว่าเอาอีกสักสองก้อนก็น่าจะพอนะเพราะว่าประตูมันมันมันมีแบบมันมีโครงอยู่แล้วนะครับผมว่าไม่น่าต้องใช้เยอะนะ สิบก้อนมาผมอยากแบบไปปุ๊บไปโผล่ที่ไอ้นี่เลยปราสาท fortress เลยนะก็จะเป็นอะไรที่แบบโคตรดีนะครับโคตรจะแบบซีรีส์นี้จะเป็นโคตรของโคตรโคตรดวงดีนะปึ๊บมาตรงนี้เดี๋ยวอาหารเราจะหมดวะครับทุกคนเราจะกินเป็นขนมปังจริงเหรอ อ่าขนมปังไปก่อนละกันนะช่วงนี้ไม่รู้จะกินอะไรนะครับเอาขนมปังไปก่อนละกันปรึบ อ่าพอหรือเปล่าปรับโอเคไม่พอนะครับ อ่าเดี๋ยวเราต้องเอา เดี๋ยวทำนี่นิดนึงเดี๋ยวเราไปให้อาหารสัตว์นิดนึงเนาะเอา seed มาแล้วก็อ่าแครอทไม่โต ไม่โตนะครับโอเคปล่อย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 ไว้ก่อนเนาะโอ้จะข้ามอีกแล้วเดี๋ยวเราไปให้อาหารสัตว์แล้วก็เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าไหม เกือบลืมเกือบลืมนี่โอเค flint and steel นะครับไฟแช็กนั่นแหละไป let's go ประตูนี้มันก็ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะหนึ่งอู้ก็ไม่เยอะนะขาดอีกไม่เยอะนะครับไปไปไปน่าจะได้อยู่อันนี้ผมก็ปลูกไผ่ไว้นะครับอันนี้ความรู้ใหม่นะครับทุกคนผมเพิ่งรู้ว่าไผ่สามารถปลูกบนทรายได้นะอันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับโอเคโอ้โหจะใกล้มืดแล้วด้วยผมเพิ่งรู้จริงๆนะดูดิผมก็เลยมาปลูกนะครับตอนนี้ผมกำลังจะปลูกไว้ทั่วพื้นที่เลยเนาะเพราะว่าเราต้องใช้มรกตเยอะเลยนะครับตอนนี้มันยังน้อยอยู่เลยมาเดี๋ยวนอนนิดนึงโอเค นอนก่อนนะครับผมเดี๋ยวมีตัวอะไรเกิดนะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคตื่นเรียบร้อยตรงนี้ผมนี่เป็นไงฟาร์มสัตว์ทุกคนผมได้ปลูกต้นไม้แล้วก็ทำน้ำตกไว้นิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามเนาะ อ่า โคตรจะสวยงามแต่วัวได้มาตัวเดียวเองนะครับมันไม่พอนะมันต้องใช้สองตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสะพานนะที่ผมทำไว้ไงโคตรงามนะครับแต่เดี๋ยวเราจะทำสะพานตรงนี้ด้วยเนาะใช่ ปึ๊บปึ๊บเพราะว่าทำตรงนี้แบบเดินมาจากหมู่บ้านไงไอ้ตรงนี้ก็เดินไปจากบ้านเลยนะครับ ไป ปึ๊บปึ๊บ แกะแกะแกะเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นโอเคให้อาหารตัวนี้นึงก็เยอะแล้วนะผมว่าเอ้ยก็ใช้ได้นะครับไม่น้อยเลยนะนี่ปับปับ ไก่โอเคปึ๊บปึ๊บเอ้ยทำไมมันให้ไม่ได้เหมือนเพิ่งให้ไปเองนะใช่ผมเพิ่งให้ไปเองนะครับ อ่าโอ้วัวมีตัวเดียวอะครับไม่ได้นะนี่แล้วก็มีกระต่ายด้วยโอ้กระต่ายมันมันหลุดเข้ามานะครับมันหลุดเข้ามาผมก็เลยจับไปเลยนะโอเคไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไป เราเข้าประตูตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรนะครับก็ไปเข้าประตูตรงบริเวณตรงนู้นเนาะเพราะว่าตรงนั้นมันมีไอ้นี่ด้วยนะครับมีปราสาท creeper นะผมได้ไปเจอมานะครับก็เหมือนเดิมนะครับไม่กล้าลงก่อนนะต้องรออัดคลิปแล้วค่อยลงนะครับเผื่อมันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนาะก็ทุกคนจะได้เห็นนะครับ เผื่อตายนะเผื่อตายทุกคนจะได้ไม่สงสัยนะครับว่าเอ้า ทำไมอยู่ดีเป็นซีรีส์เนี่ยคือจะได้จะได้รู้สาเหตุการตายนะมาตรงนี้อ่าได้ไหมสร้างไปเลยก็ได้ปึ๊บปึ๊บโอเค เราอย่าพลาดนะปั๊บ ปั๊บอ่าอย่างนี้แล้วก็อันนี้ขุดออกไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเอาไปทำอะไรเนี่ยอันนี้ โอ้เหมือนว่ามันจะเป็นเข็มทิศไหมผมเห็นเขาบอกว่ามันเป็นเข็มทิศในนรกนะครับก็น่าสนใจนะไป let's go เลยดีกว่านะครับ Fortress เพียง ปู้ ปู้ปู้ปู้ โอ้มาเกิดไอ มาเกิดตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวปักไฟนิดนึงรู้สึกว่าจะไม่มีอะไรนะตรงนี้ เฮ้ยไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเลยนะครับมีคอร์สด้วยนะเอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อนเดี๋ยว เราลองเข้าอีกประตูดีกว่านะตรงนี้มันแบบโอ้ ตันนะปึ๊บโอเคไม่มีอะไรนะครับมามาอันนี้ยังไม่ใช่ประตูเด็ดเท่าไหร่เดี๋ยวเราต้องรอไปอีกประตูหนึ่งนะผมว่าน่าจะทีเด็ดนะ มันน่าจะต้องมีอะไรสักอย่าง ไม่รู้เหมือนกันนะครับอะไรสักอย่างผมเนี่ยโอเคไป ปึ๊บปึ๊บเราจะเข้าประตูนรกก่อนหรือว่าเราจะไปสำรวจปราสาท creeper ก่อนดีวะครับทุกคน เอาอะไรก่อนดีนั่นนะสิเดี๋ยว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 ลองเดินไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยนึกนะครับค่อยนึกโอ้โหร่องรอยอารยธรรมมันไม่ยอมหายนะครับทุกคนแบบเราไม่ได้มาแถวๆนี้ไงผมตัดแล้วผมก็เดินไปเลยนะเออมันเลยไม่หายนะครับ ไหนๆก็เดินมาแล้วร้อยมันหายนิดนึงแล้วกันไม่งั้นจะอยู่อย่างนี้ยาวนะ อะไรเนี่ย ใบไม้ลอยได้โอเคปั๊บ อาหารน่าจะพออยู่มั้งนี่ประตูตรงนี้นะครับที่ผมบอก ไปผมว่ามันน่าจะไปโผล่ที่ปราสาทนี้เธอนะผมหวังว่าอย่างนั้นนะครับผมภาวนาว่าอย่างนั้นเนาะโอเค ก็ผมขอไขข้อสงสัยได้ไหมผมอยากรู้ว่าไอ้เจ้าโหมด hardcore นี่มัน game mode ได้หรือเปล่าผมผมอยากรู้จริงๆนะ ปึ๊บอ๋อไม่ได้นะครับแล้วก็มันจะมีวิธีหนึ่งเนาะเปิดสูตรโกงไม่ได้นะครับผมเคยลองแล้วนะมันไม่ได้นะครับอ่าไม่ได้นะครับก็ถือว่าร้อยทุกคนดูเนาะไม่ได้นะครับไม่ได้ ไม่ได้นะครับก็ซีรีส์นี้อาจจะแบบหน้าปกอาจจะไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการทำหน้าปกผมมันต้องบินแล้วก็ถ่ายมุมแบบสวยๆเนาะเฮ้ยอันนี้แบบอาจจะเกาๆนิดนึงโอเค ไป ขุดอันนี้ออกซะเพิ่ม เพิ่ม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 เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวขอตั้งไว้ก่อนปั๊บ ปั๊บ อ่าขอตั้งไว้ก่อนนะครับยังยังเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเราไปสำรวจไอ้นี่นิดนึงปราสาท creeper นะครับผมไปเจอมาหลังเขาตรงเนี้ยเออ ลองไปดูลองไปดูปึ๊บปึ๊บโอเค เฮ้ยน้ำแค่นี้ต้องใช้เรือนะปึ๊บ ปึ๊บ อ่าผมกะว่าเราจะยังไม่ทำดาบเพชรนะครับเพราะว่าดาบเพชรนี่มันต้องแบบ คำนวณดีๆนะเพราะว่ามันแบบมันใส่เอฟเฟกต์ค่อนข้างจะเยอะนะครับถ้าเราใส่แบบพลาดเนาะมันก็จะขึ้นว่าแพงเกินไปนะครับซึ่ง เราก็จะซวยนะเราก็จะซวยนะครับใช่เราก็จะซวยเราจะไม่สามารถ enchant ได้ต่อนะถ้ามันขึ้นว่าแพงเกินไปนะครับเราต้องคำนวณดีๆนะครับทุกคนผมเตือนไว้ก่อนโอเค อ่า โอ้ตรงนู้นตรงนู้นนานะเห็นไหมครับเห็นเห็นไหมติ่ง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 นิดหน่อยนะโอเคไปเลยดีกว่านะครับโหแต่ว่าเดินช้านะโหถ้าเรามีปีกนะครับทุกคนฟิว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 แบบเดียวถึงโอ้อันนี้แบบเดินนะต้องเดินนะครับต้องจำใจเดินมาเข้าทางไหนดีนะโอ้โหมันจมว่ะครับทุกคนมันจม เราต้องหาทางเข้าดีๆนิดนึงเนาะเดี๋ยวลงไปจ้าเอ๋ creeper นะครับเดี๋ยวปักท็อตรอบๆโอเคไอตามซอกตามซอยนี้ดูดีๆนะเจอบ่อยนะครับเจอบ่อย creeper ชอบแอบในซอกเนี่ย สำรวจดีๆนะสำรวจดีๆนะปึ๊บปึ๊บ โอเคปลอดภัยโอ้ช็อตหมด เอาช็อตมา มาก็เดี๋ยวเราจะขุดลงไปนะครับผมก็แนะนำให้ระมัดระวังนิดนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค อ่าโอเคปลอดภัยขุดออกไปเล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 ย หวังว่าจะไม่มี creeper เข้ามานะผมว่าไม่น่ามีนะครับมาทุกคนพร้อมหรือยัง คุณพร้อมหรือยังพร้อมเปิดหีบไหมขออุดไปก่อนไม่ปลอดภัยนะครับโอเค ปึ๊บ โอ้ก่อมาเพชรอ่านิดๆหน่อยๆเอามาอ่าอู้อ่านะครับ เฮ้ยมันจะไม่มีของดีๆจริงหรอผมถามจริงอ่าดีเราไม่เก็บละกัน ปุ๊บ แอปเปิลโอ้ไม่จำกัดไม่จำเป็นนะครับผมว่าไม่ได้ใช้นะอันนี้เก็บไว้เลยนะครับไม่ได้ใช้เพราะว่า อ่าผมชอบใช้ธนู mending มากกว่านะครับเนาะเพราะว่าลูกธนูเราสามารถปั๊มเอาได้นะครับ ใช่ โอ้โหได้แอปเปิลทองมาอันเดียว อะไรเดี๋ยวมันจะเกลืออะไรก็ได้ขนาดนี้เนี่ยโอ้โห เก็บมาเก็บมาโอเคไม่มีอะไรนะครับผมก็ที่เหลือ กล่องมันจะจะดีกว่าเลยนะผมว่า เฮ้ขีบมันจะดีกว่าของพวกในขีบเลยนะมา แบบโอเคที่เหลือก็ทิ้งไปนะครับผมไม่ได้จำเป็น แบบไปขึ้นดีกว่า เฮ้ยทอนะครับคิดหวังกับปราสาท creeper ดูว่าจะมีของดีๆนะโอเคขึ้นดีกว่านะครับผม อ๋อทางขึ้นอยู่ไหนวะเนี่ยทางขึ้นตรงนี้ปึ๊บปึ๊บโอเคมาเรียบร้อยเป็นการสำรวจที่ไม่ได้ตื่นเต้นเลยนะเพราะว่าไม่มีอะไรเลยนะครับเดี๋ยวขอดูเนินเขานี้ได้ไหมเพื่อจะเจอสักอันหนึ่งนะครับเราจะได้ไปต่อนะ เอออืมผมว่าไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับแถวๆนี้เนาะไม่มีอะไรแล้วนะครับโอเคไปเลยดีกว่านะผมว่าผมขอแค่เจอปราสาท fortress กับปราสาทไอ้เจ้า piglin ขาโหดนะ สักอย่างหนึ่งนะครับสักอย่างหนึ่งได้ของดีเหมือนกันเนาะ แต่ขอให้เจอไอ้นี่ดีกว่านะครับ fortress เนาะใช่ เราจะได้เอาไอ้เจ้าเขาเรียกอะไรอ่ะที่มันปรุงน้ำยานะครับใช่ที่มันปรุงน้ำยาเนาะเราจะได้มีน้ำยาใช้กันเยอะๆนะครับเฮ้ยมันจะได้แบบไปนู่นไปนี่สะดวกสบายนิดนึงเนาะเวลาเราไปนรกเนี่ยเราก็ปรุงน้ำยากันไฟไปก็ไม่ต้องกลัวลาวาแล้วนะครับเออ ดีผมว่าดีนะ ดีเลยนะครับโอ้ตอนนี้จะค่ำอีกแล้วโอ้ของเต็มเอ้ยแอปเปิลทองแอปเปิลทองของดีของดีต้องเก็บไว้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวรอกินเลยเนาะ เออไม่มีอะไรจริงเลยครับทุกคนทะเลทรายนี่มัน แย่นะของแย่นะครับ โอเคประตู Nether ตรงนี้มา ดูซิว่ามาผมว่าก่อนที่เราจะเข้าเราต้องสวดคาถาคาถานิดนึงไหมสวดคาถานะครับเผื่อจะโชคดีโอเคมาครับทุกคนถึงแล้วนะเดี๋ยวผมขอสวดคาถานิดนึง พู ไป fortress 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 ปราสาท fortress ปึ๊บโอ้ โอ้โห โอ้ยกลับกลับกลับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไหวไหมผมว่าน่าจะไหวนะไอ้พวกนี้ ไม่น่าโหดเลยนะครับ โอ้โห ไม่เจออะไรเลยนะครับผม โอ้ถ้าเราลงไปนี่ก็อะไรเนี่ยแล้วมันเกิดอะไรตรงต้นไม้เนี่ยโอ้โห ได้อยู่นะถ้าเราต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเรายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับทุกคน อืมไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เลยนะโอ้ยพวกนี้ก็รอรอโอ้รอเลยนี่ เฮ้ย ลองนิดนึงไหม เฮ้ยมาไหนๆก็มาเร็วนะครับ แต่ผมไม่กล้าลงไปว่ะไอ้พวกนี้มันตีแรงนะแล้วยิ่งมาเป็น hardcore มันตีแรงกว่าเดิมอีก โอ้ยมีอะไรในตรงนี้เอ่อข้างหน้านี้เป็นปราสาทไหมนี่ ไม่แน่นะโอ้โหเดี๋ยว ขึ้นลำบากนะขึ้นลงลำบากนะครับตรงนี้ ขอทำทางนิดนึงโอ้โหแล้วบล็อกเราก็ไม่ได้เตรียมมานะ โอ้ สวยจริงๆปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค ปั๊บ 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 โอเคเอาไว้ขึ้นลงนิดนึงพอไหมนี่ ปึ๊บปึ๊บโอ้ลงไปจะไม่โดนอะไรใช่ไหมปึ๊บโอ้หลอดหนึ่งเลยนะหลอดหนึ่งก็สำคัญนะเนี่ย ต่อต่อต่อปึ๊บ ปึ๊บโอเค หินปึ๊บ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 เออเรามีไม้นี่ว่าอะไรวะเนี่ยมีไม้แต่ไม่ใช้โอ้โหแล้วไม้มันต่อไม่ได้นะเฮ้ย ข้างหน้านู้นเหมือนจะเป็นป่าไหมไม่น่าใช่นะครับโอ้โหแย่แย่แย่ ก็เดี๋ยวขอลงไปก่อนละกันอย่างแรก ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเสียเที่ยวนะครับเดี๋ยวเสียเที่ยว นี่ต้องสร้างความตื่นเต้นหน่อย แต่แบบนี้มันจะตื่นเต้นหรือเกินไปหรือเปล่านี่ ว้าไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยกระถานี้แม่งได้ผล เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ เดี๋ยวเก็บไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเก็บไว้คลิปหน้าคลิปหน้าค่อยมาสำรวจ เฮ้ย อ่ากระถานี้ได้ผลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคลิปนี้เลยไหมล่ะเดี๋ยวเราต้องไปกลับไปเอาโล่นะครับทุกคน เอ้ย เอ้ยขนลุกขนลุกจริงขนลุกจริง โอ้เกินเดี๋ยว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  กลับนิดนึงโอ้โหประตูดีแม่ง นำโชคจริงว่ะนี่เอาไปสร้างตามกันได้นะครับที่อะไรเดี๋ยวเท่าไหร่เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคูณห้านะ โอ้โห ไปโผล่จริงด้วยว่ะครับทุกคนไปโผล่ตรงเฮ้ยแล้วมันแบบมันเกินมันจะโชคดีเกินซีรีส์นี้ผมจะโชคดีเกินไปแล้วนะครับทุกคนโหเดี๋ยวทุกคนหมั่นไส้เอาแล้วนี่ไม่ไหวเลยนะโอ้โห โอเคกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหสุดยอด สุดยอดไม่รู้พูดคำไหนเลยเดี๋ยวเรายังไม่สำรวจอะไรมากมายแล้วกันนะครับเพราะว่าผม ไม่น่าไหวนะเดี๋ยวไม่มีธนูด้วยเดี๋ยวเราไปสำรวจเอาไอ้นี่นึงเนาะเอา Nether wart นะครับ Nether wart ใช่เดี๋ยวเรามาพวกทำน้ำเยิงน้ำยาเนาะคือเพื่อความปลอดภัยนิดนึงนะครับแล้วก็กลับไปเอาบล็อกด้วย เอ้ยเพราะว่าตอนนี้เรา ไม่มีบล็อกในตัวเลยโอเค เดี๋ยวนะทำไมเราไม่กลับทางนี้วะไม่ช่างมันนะครับ ไหนๆก็มาละ ไปตรงนู้นมาก็เราก็เริ่มดูดีนะเริ่มดูดีนะครับไผ่เริ่มโตแล้วก็มีต้นไม้ด้วยเดี๋ยวในอนาคตผมกะว่าเราจะทำฟาร์มข้าวนะครับฟาร์มข้าวเล็กๆเนาะเป็นคอนโดฟาร์มข้าวนะครับแล้วก็พวกบ้านอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ส่วนฟาร์มอื่นๆนะครับก็กะจะไว้ตรงนู้นเนาะใช่ใช่ใช่เพราะว่าพื้นที่บ้านเรามันเล็กนะครับมันไม่เหมาะกับการทำฟาร์มมากมายเนาะก็ เอาไว้สวยๆงามๆนะครับโอเค เก็บของยังยังอย่างที่บอกยังนะครับยังเอาหินมาเยอะเลย ปั๊บเราต้องใช้บล็อกหินในการต่อตัวนะ อืมประมาณนี้โอเค เก็บไปเก็บไปเอ้ยอันนี้ ไอ้ แต่ว่า ยังไงเราเดี๋ยวทำนิดนึงละกัน หมวกทองนะครับผม ก็พิเกียนน่าจะไม่ตีเราไหมเออน่าจะนะครับโอเคเพราะฉะนั้นโล่เอามา แล้วก็ธนูนิดนึงไหม แต่ไม่มีลูกธนูนะครับลูกธนูเราโอ้ไม่มีได้ไงอ่ะลืมสนิทเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวทำเอ้ยทำนี่โอเค ลืมนะครับลืมปึ๊บ อ่าเราได้คันธนูมาแล้วหนึ่ง ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวนะ เอ บี ซี มันก็มีแลกธนูนี่หว่าแล้วผมทำทำไมวะเนี่ยเอ้ยธนูเย็นชาร์จด้วยอ่าตอนนี้ระหว่างที่ผมอัดคลิปมาก็มีน้องๆทักมานะครับผมก็ทักมาได้นะผมไม่ได้ยิงอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ ทักมาแบบดีๆนะครับทักมาแบบดีๆเนาะผมก็จะตอบแบบดีๆนะครับก็ถ้าทักมาแบบกดส้นตีนผมก็จะไม่ตอบนะเออนะครับโอเคโอ้โห ชาวบ้านเต็ม มาตัวไหนวะเนี่ย เอ่อ ตัวนี้โอเคเอามาสัก ปึ๊บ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 โอเคหกสี่ดอก เอามาเยอะเลยเอามาเยอะเลยโอเคเก้าโอ้ไม่พอ ไป let's go เลยดีกว่านะครับเรือเรือเรือเออที่สำคัญต้องมีเรือนะ PeeBoat อ่ะชื่อโบ๊ทโบ๊ทก็เรือเออแล้วชอบใช้เรืออีกต่างหากเฮ้ยเฮ้ยเราไปจมไปไหนดิโอเค ไปเราไปทางเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าประตูเนาะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับมาปีบก็ระหว่างที่ผมอัดคลิปนะครับทุกวันผมย้ำนะว่าทุกวันจะมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์แมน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 ทุกวันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวนอนก่อนนอนก่อนเดี๋ยวค่อยพูดต่อ ทุกวันเลยนะครับคือแบบ บอกเลยนะครับผมโคตรเกลียดเลยนะเด็กแว้นพูดตรงนี้เลยนะครับผมสร้างศัตรูวะดิไม่รู้เหมือนกันนะครับคือแบบผมเกลียดจริงๆไม่ได้เกลียดที่แบบผมอัดคลิปแล้วเสียงมันเข้าอะไรอย่างงี้นะครับตอนผมนอนตอนผมอะไรมันก็แอนแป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 นโอ้ โคตรดังนะครับผมบอกเลยมันมันไม่ได้เท่นะครับทุกคนอย่าเอาไปทำตามนะผมบอกเลยแต่งสวยได้แต่งอะไรได้ผมผมแบบเต็มที่นะแต่งสวยแบบไม่รบกวนชาวบ้านเขานะครับเออแต่เสียงดังนี่ไม่ไหวนะ แปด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 โอ้โห แม่ทำอะไรไม่ได้ด้วยนะครับไม่รู้จัก โอ้โหเหมือนสร้างศัตรูไม่ดีผมนี่พูดอย่างนี้ ก็มันคือเรื่องจริงนะครับผมก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะคือพวก เด็กแว้นทั้งหลายนะครับใช่แต่งท่อก็ระวังนิดนึงนะใช่ระวังนิดนึงนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก็จะพูดมันไม่ได้เฟี้ยวอย่างที่คุณคิดนะครับทุกคนลองแบบปรับความคิดนิดนึงนะมันไม่ได้เท่เลยนะครับมันจะมันอาจจะเท่ในสายตาคุณนะแต่ว่าทุกคน คุณลองมองรอบๆดิครับมีแต่คนตะโกนด่าคุณนะรู้เปล่าผมด่าในใจนะ <laughs> ไม่ตะโกนนะครับเดี๋ยวโดนส้นตีน <laughs> โอเค โอ้หวังว่าจะไม่มี Wither มานะครับผม ก็เอ้า โอ้ตกใจหมดเลยโอเคเดี๋ยวอันนี้กัน อันนี้ถือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่า ท็อตเหรอเอ้ยโอเคยังโชคดีนะปึ๊บอ่ามานี่ ก็ไม่ได้อะไรมากนะครับผมคลิปภายในวันนี้เนาะ ปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวนะขึ้นไปขึ้นไป เอ้าแล้วอ๋อนี่น่าจะเป็นอ่า เขาเรียกอะไรเสาไหม โอเค เอ้า เดี๋ยว เราเราจะขึ้นไปข้างบนยังไงดิโอ้มืดนะครับมืดมืด อ๋อนี่มาถึงแล้วโอเคเดี๋ยวเราหาแค่เนื้อเท่าหวานพอนะเรายังไม่ไปสู้กับใครนะครับ โอเคเพราะว่าเรายังไม่พร้อมนะ ปั๊บปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวนะ กินอาหารนิดนึง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไม่มีอะไรโอเค คนลึกลักอ่ะเออสวัสดีครับไม่มีอะไรใช่ไหมตรงนี้ ไม่มีอะไรนะครับไปเดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้ โอ้มืดตึบสไตล์เดิมเลยนะครับสไตล์นะพี่แกได้ดิมืดอึบโอ้ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม ไม่มีอะไรอีกแล้วโอ้โห มันจะเคยมีอะไรให้ผมไหมนี่ ตรงนี้โอ้ Wither Wither เราจะปลอดภัยไว้ก่อนเราจะปลอดภัยเราจะปลอดภัยเราจะไม่เข้าใกล้ตัวมันนี่ไงล่ะเราจะไม่เข้าใกล้ตัวมันนะครับผมเพื่อไม่อันตรายนะเพราะว่าถ้ามันติดแบบ เขาเรียกอะไรติดพิษเวท ติดพิษอะไรติดติดพิษ Wither เออนี่เรียกอะไรติดพิษไอ้ <laughs> ติดพิษ Wither นะครับมันไม่ใช่พิษแต่มันคืออะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าทางลงนี้ อ้าวไม่มีเลยนะครับผม แล้วเราจะเอา Nether Wart จากไหนเนี่ย ตรงนี้ไปแล้ว โอเคผมว่าน่าต้องไปตรงนี้แหละ พยายามอย่าดูลาวาใน Nether นะครับทุกคนผมเตือนไว้ก่อนนะเพราะว่า Nether มันจะดับไฟยากกว่าเดิมแบบ โหผมบอกเลยอะทุกคนจะแบบทรมานตายอะดีกว่า มันเอาจนตายอะครับทุกคนเนาะ เออมาตรงนี้โอเคครับ เฮ้ยถามจริง โชคดีขนาดนี้ เดี๋ยว โชคดีขนาดนี้แล้วมันไม่มีได้ไงไม่มี Nether Wart ได้ไงหรือว่าเราต้องอ๋อผู้ชายโอเคเดี๋ยว เพิ่มขึ้นไป อืมตรงนี้ไม่มีนะครับผม เฮ้ยไม่เอาหน้าเราต้องการแค่จริงๆนะหรือว่าเราต้องขึ้นไปบนดาดฟ้าวะ โอ้ โอ้ มับเขาให้ อุ้ยตกใจหมดมับเขาให้ มับเขาให้ มับเขาให้โดนทุกดอก มับเขาให้โอ้ยหลบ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 โอเค ร้อยหายไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มับ มาหรือจะวัดเชิงนี่เลย นี่เฮดช็อตนี่ลากหัวคมๆนะครับภูมิพลซอเอ้ย ไม่ไม่มีอะไรนะครับลากหัวคมๆโอเค อ่าเรียบร้อย ก็เรา ไปทางไหนดี ทางนี้สินะปึ๊บปึ๊บมีทางเดียวให้ไปนะครับโอเค โอ้ทางเชื่อมกันดีกว่า อ่าน่าจะข้างในนี้แหละมั้งผมว่านะโอ้ยเดี๋ยวแทงเบสด้วย โอเคโอ้ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ลูกพี่ ลูกพี่ใจเย็นลูกพี่อ่าเดินไม่ลดเลย โอเคดีแล้วที่ทำชุดเกราะเทพมานะครับเป่าผมเก็บแอปเปิลทองไปด้วย คือไม่เสี่ยงดีกว่านะครับผมจะไม่รอเลือดลดเยอะๆเนาะเดี๋ยวมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะครับแบบมีตัวอะไรมาตบแปะเดียวแตกนะครับ ไม่ไหวนะแบบนั้นอ่ะเออโอเค ขึ้นไปมีอะไรไหมนี่ข้างบน เอ้ยไม่มีอะไรเลยโอ้ไม่มีอะไรเลยนะครับรีบหารีบกลับดีกว่าว่ะผมไม่อยากเดิน โอ้ยเยอะเยอะเยอะตรงนี้เยอะ อุ้ย อุ้ยเลือดเราเลือดเราเหลือสะลดไปสามหลอด เดี๋ยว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  ลองหาทางลงว่ะครับทุกคน ไปแล้วมันยิงทางไหนวะโอ้ย โอ้เกือบโดดลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ อันตรายวะครับทุกคน เที่ยวนะเฮ้ย ไม่ปลอดภัยเลย ไม่ปลอดภัยเลยไม่ปลอดภัยเลยไอ้ที่ลุงลุงลุง โอเค ทางลงนี้จะบอกนะเป็นรูอีกโอเค ไม่มีแล้วอุดไป เคลียร์ตัวหน้านิดนึง เฮ้ยทุกคนต้องแบบยอมรับความขี้ป๊อตของผมนะเฮ้ยทุกคนต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ โอ้ หลายคนอาจจะดูแล้วอึดอัดนะการเล่นของผม โอเคตรงนี้ เดี๋ยวแท่งเบ็ดอ่าไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันทีหลังได้นะ อ่าตรงนี้ ไอ้ดูเหมือนว่า มีทางนะครับ Nether wart Nether ward Nether ward ขอแค่ Nether wart อะเฮ้ยมีไหมจะได้กลับโอ้โห ฮอตหมดอะไรหมดทุกอย่าง ปวดทั้งตัวแล้วปวดใจโอ้โหปวดใจจริงเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาทางกลับบ้านเจอไหมเนี่ยโอ้โคตรมืดเลยว่ะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคทางนี้ตัน หาทางกลับบ้านเจอไหมเนี่ยประเด็นเนี่ยอยู่ตรงนี้ โอเคในที่สุดที่เราตามหาก็เจอนะครับผม Nether ward เอามาเอามามาเออข้างล่างนี้มีอะไรปะเนี่ย โอเคไม่มีอะไรนะครับ เราแวงไปซั่วมัวมัวตัวตัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งอัน อ่าทิ้งอะไรดีทิ้งอันนี้แล้วกันโอเค เก็บนี่นิดนึงปึ๊บ ปั๊บปั๊บ โอเค ปึ๊บปึ๊บ อ่าเรียบร้อยยี่สิบอันน่าจะพอทำฟาร์มนะเออเช็คกลับบ้านดีกว่านะครับผมแต่ว่าทาง กลับบ้านเราหาไม่เจอนะเดี๋ยวเดี๋ยวของงมหานิดนึงนะครับทุกคน ปั๊บ ปั๊บ เฮ้ยอย่าไปยิงผิดนะ เฮ้ยเกือบแล้วโอ้โหเมื่อกี้มันอยู่ข้างกัน เอ๊บเอ๊บหลบหลบอ่าหลบได้หลบได้อืม ไม่ได้แหลกไม่ได้แหลกโอเคทางกลับอยู่นี่นะครับผมกลับเลยดีกว่า อย่าไปสนใจพวกนี้เนาะอย่าไปสนใจนะครับอย่าไปสนใจ เรากลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวเรารอคลิปหน้านะครับคลิปหน้าไม่รู้ไม่รู้คลิปหน้าหรือเปล่านะสักคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มนี่มาเนาะเป็น slime ball นะครับ slime ไฟอ่ะเออเดี๋ยวเอามาทำน้ำยานะครับ โอ้ เยอะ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 ไม่ไหวนะไอ้บูดตัวนี้มันตีแรงมากนะครับผมบอกเลยว่าตีแรงมากจะไปห้าวกับมันนะ โอเค จริงๆมันก็ไหวแหละถ้าเราฝืนนะแต่ผมไม่ฝืนไงเดี๋ยวตายนะครับ ไม่ฝืนดีที่สุดปึ๊บ โอเค เรียบร้อยกลับบ้านดีกว่านะครับทุกคนกลับบ้านแบบสงบสุขนะ โอ้ยอะไรไปโชคดีปานนี้วะโอ้ยโอ้ยตอนคืนตอนคืน ปึ๊บ เริ่มตัวไหน ปึ๊บนอน โอ้อาชีเมนเราเสร็จไปเยอะมากนะคลิปนี้นะครับทุกคนโอเคเฮ้ยแล้วเป็นไรเนี่ยคันนะยุงเยอะนะครับหน้าฝนเนาะ เอ่อเรือโอเค boat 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 เฮ้ยเราจะปิดคลิปตรงนี้ดีไหมไอ้ปิดคลิปตรงนี้เลยดีกว่านะครับเออนะ ที่เข้าท่าดีครับโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะได้เวลาพอสมควรกันแล้วนะครับผมสำหรับคลิปภายในวันนี้เนาะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปไปจากผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปภายในวันนี้ ไปแล้วผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเฮ้ยผมลืมผมลืมไอ้ปลูกนะเดี๋ยวไอ้ปลูกสักแป๊บนึงนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ